คนบ่ บ่ทันได้เอาเนาะ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับในช่องสบายดีไทยแลนด์นะครับ มื้อนี้ก็มาหาปลานะครับ ของเสี่ยต้อยนะครับมื้อนี้เพิ่นจะพามา อ่าหาอยู่หากินอ่าแถวบ้านนอกเข้านี่แหละเพิ่นมีสาอีกสาหนึ่งนะครับเพิ่น อ่าสิหว่านแหว่าซั่นเถาะนะครับตอนนี้หญ้าหลายๆเพิ่นก็กำลังลื้อหญ้าออกว่าหญ้ามันหลายเด้ท่านผู้ชม ถ้าบ่ลื้อหญ้าออกว่ามัน หว่านบ่ลงว่าซั่นเถาะ เอา บายบายท่านผู้ชมไหมนะทักทายท่านผู้ชมไหมนะ
อ่าครับผมครับผมอ่าครับผม สวัสดีครับอ่าอีสานบ้านเฮาครับอยู่หากิน
เออ
ครับผม
แค่นี้บ่
อีสานบ้านเฮา <laughs> ครับ อ่าฝากติดตามเลยนะครับเด้อในช่องของสบายดีไทยแลนด์นะครับผม
อืม
เพิ่นก็ได้มาเฮ็ด ลงพื้นที่ หาประสบการณ์หา ทางดีๆมาให้ พี่น้องเฮาได้เบิ่งได้ศึกษานะครับผม
อืม
การดำรงชีวิตหาอยู่หากินนำบ้านนอกเฮา
เอาครับจัดเลย อ่าได้เวลาทำการหว่านแหแล้วนะ เอาหญ้าออกแล้วนะครับ โว้
ว่าครับพ่อ ออกก็ขาดบ่
เนื่องจากว่าสานี่บ่มีปลานะครับวัน ประมาณสิบกว่ารอบเนี่ยบ่โดนปลาจักโตนะครับตอนนี้ก็สิย้ายถิ่นฐานนะครับ อ่าไปวานบอนไม้ ไปวานบอนไม้ไปวานอยู่หน้าอ่า จาสนนะครับ อีกจักหน่อยจะพาไปนะครับท่านผู้ชม ก็ติดตามไปน้ำกันครับ ไปวานหน้าจาสนบาดนี้ตรงนี้บ่มีปลา
เดี๋ยวบาดนี้เราต้องไปอีกสาหนึ่งนะครับสานี้เบื้องแล้วบ่มีปลาเราต้องไปอีกสาหนึ่งเพื่อที่จะปิดจอบ ปิดคลิปนี้ให้ได้ครับผม
อ่าเนาะไปทางนู้นเนาะ
ครับ ครับผม
บอกสันบ่ได้ปลาจบบ่ได้
ครับผม
<laughs> อ่าเตรียมตัวออกเดินทางได้ครับผม
ได้อยู่บ่ ใช่ล่ะ ต้องเย็นไม่ใช่ล่ะ
ได้แล้วเขาก็มาถึงจุดหมายแล้วครับเออแต่ว่าสายอยู่ไสล่ะ
นี่สาย
สายทางคุณ
ถาม
พร้อมลุยนะครับตอนนี้ก็ถึงที่หมายเรียบร้อยนะครับ อ่า ดื้อสุดยอดที่กันนะเนาะ <laughs> เบิ่งสอบถามเพิ่นกันนี่ วังปีที่แล้วนี่มา ได้หลายอยู่เป็นบ่ตรงนี้
บาง ปีที่แล้วหลายๆปีที่ผ่านมานั่น มีแต่ตัวใหญ่ๆแต่ข้าวเป็นบ่าวมากินกันอยู่นี่
เออ ข้าเป็นบ่าวตอนอายุปีก็
ใช่ ยี่สิบกว่าปียี่สิบ
ยี่สิบกว่าปีนะครับ
เจ็ดยี่สิบแปด
อ่าตอนตอนนี้ก็ได้เวลาเด้พี่น้อง
ครับ อืม
สิลุยกันตัวบาทนี่ข้าพเจ้าก็สิลุยละบาทนี่
เจ้าของน้องสาเพิ่นก็ บอกว่าให้ลงให้ลงถ่าเพิ่นกำลังสิมาเพิ่นว่าเพิ่นมานี่ให้ได้ให้ได้เผาเพิ่นว่า
ให้ได้เผาสันเถาะเอาลุยเสียทั้งหลาย สามเสีย
อ่า
ลุยไปพร้อมยังแฮ่แฮ่มาเด้
เทียบหน้าไปหวานน้องนี่
อุ้ย เอาอุ้ยน้ำยอดเลยว่ะ อุ้ยพักเกษตรเก็บเอาวะนี่
อืมเก็บตำห่วงพอดีตำห่วงพอดี
ฮะ เก็บก่อนวะ มันสีมันสีเละก่อนเด้ถ้าดื้อ
ตำตำห่วงน้ำ อืม
ว้า ไปเลยลูก ปลาคอบ่
หนึ่งหน่วยน้อยสองหน่วยใหญ่
เอาบอลรู้สึกไปเอาบักฮุงมาใหายอยู่ข้างหลัง
ไปบักฮุงมาน่ะไป เอาบัก
เดี๋ยวไปซื้อโค้กมานำ
ไปบักฮุง
ขอเงินน้ำหนึ่ง
เงินพอบ่ได้มาไปเอาแล้วแม่โดดไป เอาบักฮุง เอาบักหน้าเอาบักพริกมานำ
โอ้ยน้ำเย็นไหลพี่น้องเอ้ย
เอาเอาเอาของเขามานำเนื้อกล่องหนึงเด้อ
ตายเลย จอดครับเดี๋ยวก็เดินกัน
บ่ว่าดอก
ก็เจอเจอกะทิน้ำก็สิเก็บไว้ก่อนน่าเอาไป
บ่บ่เอาอยู่นี่มีอยู่
ที่
กินกับ
เอาแต่
ใดล่ะ
ตำหุง
เอา
เอาแต่บักฮุงกับบักนาวกับ
เอาบักพริก
เออกับพริกแต่ว่า
กับของเขา
กับของเขา
จังจังบัดนี้น้ำ
เอาดิว่าเอาว่าเอาอะไรอันนั้น เอาเครื่องเอง
ไป เอาไข่มาทำในจะหาหน่วย
ใคร
อืม
ใคร
แม่ก็ว่าไม่ต้องมาหรอกแต่แต่บักฮุง
มันก็กินบ่
กะทิน้ำ
บอกแม่แล้วว่าบ่มีเหล้ามีเบียร์ดอกมาหาปลาซื่อๆ
รับประกันได้
อืมมาวันหยุด วันหยุดก็
ว่าอีแม่เคยว่าว่าขันขันที่ว่าหรือว่าอีว่าอีว่าจะกินเหล้าอีว่าต้องไปขอพระอีหยัง
อืมขอบเพิ่นแล้ว
บอกก็หกซอยพอตัว
อืม
จะสิได้กินขนม <laughs> อันความลับของพ่อนี่สุดยอดเด้
แล้วว่า
เอาอ่อนวันไหนพี่อ่ะ
มันยอดหมดงามปานใด ก็พอได้อยู่ซ้ำนี่แหละ
อืม เพราะว่าปลอดสารเคมีเนาะอืม โอ้ยผัก อืมครับต้องกินกระเทียมไฟแดง
ไอ้ก็กูไฟแดง ที่ว่าเคยเห็นบ่
เอา ซ้ำนี่พ่อมั้ย พ่อบ่นี่
จะได้แต่ทหารเสียสุรีบ่มานำเนาะ อืม บอกเลย
อืมคือลือแล้วบาด หาลือแล้ว ได้เวลาทำการเพราะว่าจังหน่อยสิไปเอางัว
ว่าหลายตัวก็ยากเนาะ
บ่กล้าลง ก็คือ เออว่า
ป่าลงพอ
เต้นล่อแล้วป่า
อ๋อ
เก่ง
นี่คือ
นัว อืม
เรื่องของเขา
ลูกของเขา
บ่ไปเอาหรอก บ่ไปเอา
มึงมา
จ้า
มามามาวนตรงนี้ให้ให้เนี่ย ยางมาวนตรงนี้ให้ปลาไล่ปลาออกให้เนี่ย เออไล่ปลาออกไป วนยางเข้ามา
โอ้ยได้แล้วตัวนึง
ยางยางเข้าไปเนี่ยนะ เออเข้าไป อ่านั่นแหละพยายามออกมา นั่นแหละ ออกมา
เป็นโอเค
กินแบบนั้นเรื่อง
บอกมาถึง
หมดบอลเหนียว
เจ็บเว้ย มันพอลืมแล้วมันหนาวโอ้ยป้าป้าป้า ป้า อยู่หัวมันเหรอ นะ พ่อ
เดี๋ยวนะเอาเกินเกินน้องจับดิเกิน
เจ็บตีน
จับกันเลยแก
แกถัง
อืม กูเรียนหน้าบ่เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยดักพ่อโคตรโคตรใหญ่
เอามาจับเนี่ย
เมื่อมันดักพ่อโคตรใหญ่
เกิน
นั่นน่ะ
เอา
เจ็บตีนว่ะ
เอานี้เอานี้อันหนึ่งเอานี้ กูสิว่าเรียนบ่ได้นี่ฮะ กู
โอ้ย
เอา เอา จับ
ไปลาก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 แค่คือยังสอนหัว
อาบน้ำเลย
ฮอร์โมนหลาย คันฮอร์โมนน้อยนี่คือว่าคันฮอร์โมนน้อยนี่คือว่าเป็นวัยทอง นี่ฮอร์โมนหลายนี่ คือว่าคันเป็นวัยรุ่นนี่ก็สิ สิเริ่มใหญ่เปลี่ยนแปลงเป็นผู้ใหญ่ขึ้นเบิดนะ กูว่า ว่าห่วยมันบ่แม่นใหญ่
อ้าวลงสามเสือกระทิง <laughs> ผู้ใดเป็นแรด <laughs> อ้าวลงเด็กหน่อยลงได้เวลางมแล้วอ้าวจัดไปนะครับ ไอ้จังน้อยพวกผมกะ ก็จะเอาคืนแม่นบ่ครับ เอาแค่พอกินแม่นบ่เสียต่อย
อย่าเอามาเถอะ มาขายเลยจ้ะ
เกินงุ่มเกินงุ่ม
นี่เรียกปลา
เอาที่เดียว
ได้แล้วตัวนึง
โอ้ยสุดยอดเลยครับสุดยอดเลยครับ
เป็นไงบ่ครับ โอ้ลาบมาแรงเนาะลาบมาแรงพอดีหมาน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 
ตอนนี้ได้เท่าไหร่แล้ว ได้จักโตแล้ว
มาเบิ่งเด้อมาเบิ่งเด้อ โอ้ได้หลายได้หลายแห้ง ได้ลาบมาแรงเลยคืนนี้
คือเอาแค่พอกินเลยเนาะ
แมนแมนครับแมน หมานหมานหมานปลาคอก็มี
ปลาคอกันนี่นะครับ
นี่ครับโอเคโอเค
เอามาเด็กหน่อยมา
มามามาเข้ามาเข้ากล้องโอ้ย
เร็ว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 
เฮ้ยสิได้เป็นดารานี่
อ่ะ
ว่าแล้ว
โชว์โชว์ปลานะโชว์ปลานะ
อีกแล้ว
เบิร์ดเบิร์ดครูไม่ซ้ำอีกแล้ว
<laughs> เบิดคู่ก็มีซ้ำนี่ท่านผู้ชมมีประมาณ
เอาบ่
เอ่อประมาณห้าหกตัวนะครับ
ไม่อยาก
คลิปนี้ก็สำหรับ มาหาอยู่หากินกับเพื่อนฝูงสมัยเรียนน้ำกันนะครับก็ กินฮอดก็กินฮอดเพื่อนก็เลยมานะครับ
โอ้ยก้อยปลานะครับเนาะข้าวเหนียว
ก้อย ก้อยปลา
อ่านี่สิไปก้อย
เอาเอาตัวนี้ว่าไปก้อย
อ่าไปก้อยก้อย
อืม
ก้อยก็ตำฮวงเนาะ
ก้อย
นั่นแซ่บแซ่บแซ่บ
แมนก็ตำฮุงนะครับเมื่อแรงเขาก็จะจัดการกันนะครับนะสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝาก subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับ บ๊ายบาย
เอาเอาเอาบาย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 เอาไปเสร็จแล้ว
บ่ล้างก่อนเนาะ
พ่อ
เฮ็ดจังไดบัดนี้ อืมเอาลงไปล้างก่อนเดี๋ยว เบิ่งเบิ่งเอาล้างก่อน